สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันในการอธิบายใบงานวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในสัปดาห์ที่ เก้า นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของเอ่อหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ และหลักธรรมคำสอนของศาสนาต่างๆค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวชี้วัดทั้งสองตัวชี้วัดนี้นะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะให้ใบงานเกี่ยวกับเอ่อ พุทธ จริยาค่ะ เอ่อ อย่างที่สัปดาห์ก่อนนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับพระรัตนตรัยนะคะ นั่นก็คือพระรัตนตรัยก็คือดวงแก้วสามประการนั่นเองนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ แล้วก็เมื่อคนเนี่ย พุทธศาสนิกชนเนี่ย เมื่อ มีความเลื่อมใสเนี่ย ก็จะเกิดความศรัทธา แล้วเราก็ได้ศึกษาหลักศรัทธาสี่ไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะขออธิบายเกี่ยวกับพุทธจริยะ พุทธจริยาค่ะ นั่นก็คือพระจริยวัตรหรือการบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบำเพ็ญเป็นประจำนะคะ มีอยู่ด้วยกันสามประการค่ะ สัปดาห์นี้จะไม่ยากเลยนะคะ ประการที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือโลกัตถจริยาค่ะ ก็คือการทำประโยชน์ให้แก่ชาวโลกหรือประชาชนทั่วไปนะคะ อย่างเช่น การประกาศหลักธรรมให้ชาวโลกนำไปปฏิบัตินะคะ การส่งสาวกออกไปประกาศเผยแผ่หลักธรรมค่ะ แล้วก็การให้โอวาทแก่สาวก ให้ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ หรือว่าปัจฉิมโอวาทนั่นก็คือ เอ่อ โอวาทสุดท้ายนะคะ ก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะปรินิพพานไปนะคะ ก็ให้โอวาท เอ่อ เรียกว่าปัจฉิมโอวาทนั่นเองค่ะ ประการที่สองนะคะ นั่นก็คือยาตัถจริยาค่ะ คือการทำประโยชน์ให้แก่พระประยุรญาตินะคะ ของพระองค์นะคะ ทั้งฝ่ายบิดาก็คือฝ่ายของพ่อ และก็ฝ่ายมารดาก็คือฝ่ายของแม่นะคะ อย่างเช่นการเสด็จ เอ่อ การเสด็จไปแสดงธรรมโปรดพระบิดานะคะ จนบรรลุธรรมนะคะ พระนางยโสธรา พระอานนท์ และราหุลกุมาร ราหุลกุมารก็คือลูกของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ จนทำให้ขอออกบวชตามพระองค์นั่นเองค่ะ นั่นคือประการที่สองนะคะ ส่วนประการที่สามค่ะ นั่นก็คือพุทธ พุทธ จริยาค่ะ คือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระองค์ในด้านเป็นผู้นำศาสนานั่นเองค่ะ อย่างเช่นทรงปฏิบัติ เอ่อ กรรมฐานนะคะ อยู่ตลอดเวลาที่พระองค์ว่างจากงานนะคะ ทรงตัดสินปัญหาต่างๆที่มี พระภิกษุก่อเหตุขึ้นมานะคะ แล้วก็ทรงบัญญัติพระธรรมวินัยขึ้นมา นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือพุทธจริยะ พุทธจริยาสามนะคะ สำหรับใบงานในสัปดาห์ที่เก้าก็ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนสรุปนะคะ เกี่ยวกับพุทธจริยาสามคืออะไรคะ อันแรกเลยก็คือหมายถึงกิจวัตรที่พระพุทธเจ้าทำไมคะ แสดง เอ่อ ปฏิบัติอยู่เป็นประจำนั่นเองนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ประการนะคะ ที่คุณครูได้อธิบายไว้แล้วนะในสไลด์นะคะ ถ้านักเรียน เอ่อ ยัง ไม่เข้าใจหรือยังสับสนอยู่นักเรียนก็สามารถขึ้นไปดูในสไลด์นะคะ ด้านบนได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้ของครูจะมีเท่านี้นะคะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนกันถึงในเรื่องของหลักธรรมคำสอนต่างๆค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สัปดาห์นี้มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนที่เข้ามารับชมนะคะ การอธิบายใบงานในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะคะ เอ่อ ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ